มาค่ะทุกคน จะพาทุกคนมาเก็บยอดบักอื้อเด้อค่ะ เก็บยอดบักอื้อ เพราะว่าผมก็เก็บมาได้สักพักหนึ่งแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ สิไปแกงใส่ขี้เหล็กค่ะ ปกติเขาเจ้าแกงใส่หน่อไม้สิลองแกงใส่ขี้เหล็กเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่าอัน มันเริ่ม มันเริ่มหนาว มันเริ่มบ่ใหญ่ให้เราแล้วค่ะ บุ๋มก็สิทยอยเก็บอันนั้น ยอดเพิ่นเด้อค่ะนี่ อันใดอันนั้น ใบใหญ่ๆเราก็สิบ่เอาเด้อค่ะ ลูกบลูเนน หมาน้อยก็อยากซอยค่ะ บ่ไปใส่ อุ้ยนั่น นี่ทุกคนบุ๋มก็สิเอาแต่อันนั้นยอดน้อยๆเบิ่งหน่วยเพิ่นก็ติดแล้วเด้อค่ะ ติดหน่วยแล้ว แต่ว่ามันก็ บ่รอดหนาวหรอกค่ะ เพราะว่าหนาวมาแล้ว นี่บุ๋มก็สิอันนั้นตัดใบเขาออกก่อนก็สิตัดเอาส่ำนี้ก็พอค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ บุ๋มก็สิตัดอัน ใบใหญ่ๆเขาออกเด้อค่ะก็สิตัดเอา ยอดเพราะว่าหนาวมาแล้วยอดเขามันสั่นเด้อค่ะทุกคน หนาวมาฮอดแล้วยอดเขาก็สิสั่นๆที่ว่าอ่อน นี่ค่ะทุกคนบุ๋มเก็บทางนี้แล้วล่ะค่ะ บุ๋มเก็บแล้วบุ๋มก็ตัดต้นเขาออกเลย เหลือไว้แต่อันนั้น เหลือไว้แต่กิ่งที่เขามีอันนั้น มีหน่วยเด้อค่ะนะคะ หน่วยเขาก็ยังพันแก่ พู้นค่ะน้องหมาเฮา นี่ค่ะ อยู่เทิงยอดต้นไม้พู้นก็มีอันนี้ก็เครือบักบวบเด้อค่ะทุกคน อันนี้ก็มาบวบไทยนะคะ นี่ค่ะ ผมก็บ่รู้คือกันว่าเขาเป็นหยังจั่งเน่า เอ่อ เวลาเขาติดลูกแล้วเขาก็เน่าค่ะ หรือว่า หรือว่าเขาใหญ่หรือว่าเขา แต่ว่าคิดว่าเขาเน่าล่ะค่ะ ส่วนมาก ก็มี มีที่ว่านี่ล่ะค่ะ แก่อยู่หน่วยเดียว เบิ่งเด้อค่ะ พู้นน่ะ บุ๋มไปเก็บเห็ด บุ๋มไป เฮ็ดงานจนลืม นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดอิหยังเฮ็ดงานก็จนลืมสิเก็บมื้อใดก็บ่ได้เก็บ ต้องเก็บแต่เขาอ่อนอ่อนค่ะ ค่อยสิแซ่บ อันนี้บุ๋มตัด บุ๋มกระถิ่มไว้นี่เลย เพราะว่าอันนั้นตรงนั้นบุ๋มเดี๋ยว รออากาศดีอีกจักหน่อยบุ๋มสิไปเอาขี้ม้ามาใส่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ถ้าไว้หน้าหนาวแล้วเขาบ่มียอด เขายอดเขาสิสั้นจั่งซี้ กินหยังล่ะลูกเอ้ย กินอะหยังน้อลูกเอ้ย นี่ค่ะทุกคนบุ๋มขออนุญาตเก็บตอก่อนเด้อค่ะ สิไปใส่แกงขี้เหล็ก สิได้ไปเก็บอีตู้หม้องหั้นนำพู้นนะ แกงใส่กันเป็นตาแซ่บค่ะ นี่ค่ะทุกคนเก็บเร็วค่ะ นี่ มีแต่ยอดอวบๆเด้อค่ะ มีแต่ยอดอวบๆตันๆค่ะ นี่ ว่าที่นี่ก็สิพามาเก็บอัน บุ๋มก็สิพามาเก็บแมงลักเด้อค่ะ นี่ค่ะ จะพามาเก็บแมงลัก ก็สิหอบแหน่จักหน่อยเด้อค่ะทุกคนร้อน แดดมันออก บุ๋มก็หอบ นี่ค่ะ คิดว่าสิเก็บทั้งสูงละก่อน เห็นบ่น้อบัดที่นี้มาค่ะทุกคนเก็บเลยค่ะ มันก็จะตัดยอดเลย ตัดใส่ล่างแล้วก็แกงเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้า ตัดเลย ก็สิตัดแต่พอแกงเท่านั้นเด้อค่ะ เพราะว่าแต่ว่าก็เอาไว้โดนบ่ได้แล้วล่ะ เพราะว่า คิดว่าถ้าอากาศหนาวยามมื้อเช้าเนี่ยเขาก็สิ เขาก็สิอัน เขาก็สิเป็นประมาณนี้เด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ เขาก็สิตาย ใบเขาก็สิไหม้ค่ะ ถ้าหนาวลงมาหลายๆ นี่ค่ะ บุ๋มบ่ฮู้ว่าบุ๋มสิเอาเข้าบ้านสวนบ่ แต่ว่าก็เก็บใส่ช่องแข็งไว้ถ้ากินแหน่แล้วค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะทุกคนกับอีตูเฮาก็ได้หลายแล้วเด้อค่ะ ก็พอแกงเนาะเพราะว่าบุ๋มแกงหม้อน้อยๆ นี่ค่ะ มาเลยค่ะไปเลยไปแกงกันเลย มาต่อกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือขี้เหล็กของบุ๋มเด้อค่ะ ที่ต้มเสร็จแล้วก็ใส่ น้ำต้มให้มันร้อนเด้อค่ะ นี่ค่ะ ก็สิเบิ่งได้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือยานางเด้อค่ะทุกคน ปกติบุ๋มสิใส่อันนั้นผักเคลเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือยานางที่บุ๋มมีเหลือนะคะ ในกระปุกนี้ค่ะ จั่งซี้ ก็สิใส่ให้มันหมดเด้อค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอากระปุกทิ้งนะคะ นี่ค่ะ บุ๋มก็ได้ตำพริกใส่กระเทียม ใส่กระเทียมใส่หอมเรียบร้อย อันนี้ก็สิใส่ผงนัวเด้อค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย คือเพิ่นว่านั่นล่ะค่ะ นี่เด้อค่ะ แล้วก็สิคนให้มันอันนั้นเข้ากันจักหน่อยก่อน บุ๋มก็บ่รู้ว่าอยู่ทางอื่นเขาเจ้าแกงใส่ขี้เหล็กบ่เนาะค่ะ ย่านาง แต่ว่าอยู่ศรีสะเกษบ้านบุ๋มเพิ่นใส่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ใส่ย่านาง นี่ค่ะ ก็บ่มีข้าวบงข้าวเบื่อคือคืออันนั้นอยู่บ้านเราสำเร็จดอกค่ะ ก็สิใส่แป้งเอา แป้งสาลีหรือว่าใส่อิหยังก็ได้ให้มันพอขุ่นๆ อันนี้ก็น้ำปลาร้าเด้อค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกสำเร็จรูปเด้อค่ะ บุ๋มก็สิเพิ่มไฟอีกจักหน่อย จักหก เพราะว่าอันนั้นบุ๋มได้เปลี่ยนทุกอย่างมาเป็นไฟฟ้าหมดค่ะ มันก็สิบ่ทันใจแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยัง ป๊าดขนาดต้มบักโดนยังยังขมอยู่ค่ะพี่น้อง ยังขมอยู่ เพิ่นว่าให้ถ้าแม่นขมก็ให้ใส่น้ำตาลตัด บุ๋มก็สิใส่เกลือ ใส่เกลือจักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อยแล้วก็สิใส่น้ำตาลจักหน่อยเด้อค่ะ ใส่น้ำตาลให้มันตัดขมประมาณส่ำนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันก็สิใส่ปลาร้าอีกจักหน่อยก็ได้เนาะ นี่ค่ะ บุ๋มก็สิต้มให้เขาเดือดจักหน่อยแล้วก็สิใส่ผักเด้อค่ะที่ไปเก็บมา อันนี้ก็คือแช่น้ำไว้เรียบร้อยก็ลอกเรียบร้อยเด้อค่ะ ยอดมะอึนะคะ ส่วนนี้ก็ล้างเรียบร้อย อีตูค่ะ บุ๋มก็สิใส่อันอิหยังก่อน นี่ค่ะ บุ๋มก็สิใส่กากหมูนำเด้อค่ะ นี่ค่ะ ซื้อกากหมูมาเขานั่นบุ๋มกินบ่ได้เด้อค่ะ เป็นคนกินแล้วไอก็สิเอาไว้ใส่แกงใส่อิหยังเอา นี่ค่ะทุกคนแกงก็เริ่มเดือดบุ๋มก็สิใส่อันนั้น น้ำปลาร้าอีกค่ะ เพราะว่ามันมัน มันขมคักมันบ่ค่อยนัวปานใดค่ะ อันนั้นเป็นขี้เหล็กที่ว่าอันพี่สาวบุ๋มตากแดด เก็บแล้วก็ตากตากแห้งไว้ให้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ ยอดมะอึลงไปนะคะ นี่ค่ะ ยอดมะอึเราก็ทำความสะอาดเสร็จ ผมก็จะใส่ลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะบ่เราบ่ต้องต้มโดนเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เดือดพลุกๆๆเลยค่ะ ก็ นี่ค่ะ มันก็เหี่ยวยุบลงไปแล้ว ที่นี่ อันบุ๋มก็สิใส่ นั่นกากหมูเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็สิใส่หลายๆล่ะ เพราะว่ามักกิน อันผู้ลางคนเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดกระเพาะปลาเด้อค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดกระเพาะปลาถ้าเพิ่นอันนั้น แต่ว่าบุ๋มมักมักแกงจั่งซี้แกงใส่ขี้เหล็กจั่งซี้ค่ะ มันเข้ากันดีบุ๋มว่า นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวพอมันเสร็จเราจั่งมาเบิ่งเด้อค่ะ เด้อ บุ๋มก็สิปิดฝาเด้อค่ะ ปิดฝาให้เขาเดือด พอเขาเดือดแล้วอันนั้น หมูแคบหมูเรามันก็สิยุบลงเด้อค่ะ มันก็จะอิ่มน้ำ แล้วขั้นตอนต่อไปก็สิได้ใส่อีตู่เด้อค่ะ เด้อ นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่ปิดฝาแล้วก็ให้เขาเดือดเด้อค่ะ ตอนนี้ กากหมูของเราก็ได้ยุบ โตลงแล้วค่ะ อันนี้เราก็สิมาใส่ ผักอีตู่เลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ อีตู่ อีตู่นะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นค่ะบุ๋มก็สิปิดไฟเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ แกงขี้เหล็ก